สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกๆท่านค่ะ เช้าๆ กับบรรยากาศสดชื่นค่ะ เมื่อคืนฝนตก ก็ได้รับความสดชื่นไปนิดหนึ่งนะคะ พามาชมนาข้าวตอนเช้านะคะ แดดไม่ร้อนค่ะ จะพาไปดูข้าวที่นำมาปลูกนะคะ ตรงที่ไม่งอกค่ะ ใช้วิธีการหว่านหวานแล้วก็ขุดกลบนะคะ ตีดินกลบนะคะ ตรงนี้ยังไม่ค่อยจะมีนะคะ เราจะพาไปดูฝั่งนู้นนะคะ ในนาข้าวก็มีแต่หญ้านะคะ เห็นแต่เขียวๆค่ะ น้ำไม่มีนะคะ นี่ค่ะ กว้างใหญ่เลยทีเดียวนะคะ มันที่เสียหายไม่งอกค่ะ ก็ใช้วิธีขุดกลบเมล็ดข้าวนี่แหละค่ะ นี่ก็กำลังงอกต้นอ่อนมาค่ะ กำลังออกมาสวยนะคะเนี่ย ปรากฏว่าวิธีนี้ก็ได้ผลค่ะ ถ้าไม่มีน้ำก็ใช้วิธีนี้นะคะ อันนี้ก็ทำได้ประมาณ สี่ห้าวันแล้วนะคะ ได้ประมาณนี้ก็พอใจค่ะ ยังมีเหลืออีกหลายจุดหลายมุมเลยนะคะ กำลังโผล่มาค่ะ ก็งอกดีนะคะ ถ้าตรงไหนหนาๆก็ไว้ถอนไปซ่อมแซมตรงที่เป็นน้ำเป็นแอ่งนะคะ อาจจะมีพวกนกพวกอะไรมาเก็บกินบ้างค่ะ แต่ก็ยังเหลือนะคะ กับการที่เราได้กลบเม็ดลงไปค่ะ กำลังออกมาสวยๆค่ะ ก็เป็นที่น่าพอใจนะคะ งอกเยอะอยู่นะคะเนี่ย ถ้าเราไม่กลบเมล็ด มันก็ไม่ค่อยงอกนะคะ เพราะว่าอากาศแรงบ้าง นกเก็บกินบ้าง หนูมาแทะมาเล็มบ้างค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วค่อยมาดูกันใหม่ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ แล้วพบกันคลิปใหม่ สวัสดีค่ะ